สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ เมนูเด็ดของเราครับ
ส่งกลิ่นหยอกย้วน หอมหวนชวนใจ หมอลำกับหมอลำแล้วมันเนี่ย ผมมีสมาธิลำกับครูอาจารย์นะ
ป๊าด
ถ้าเขาได้รุ่นนี้สามตัวเนาะ
บักโลกว่า
สี่เดือนว่ะ บ่แน่เด้ ถ้ากลับเจ้าไปลุยนำกันนี่บ่แน่เด้ ของใช้มันหลายเด้ มันเป็นห้องน้ำเด้อ จะไปใช้ในห้องน้ำเด้อ แน่เด้
ที่ไอ้โทรหาแล้วตัวบ่ได้รับนะ ไอ้บอกว่า ถ้าอยู่ทั้งบุญบ่เป็นตาให้เอากลับมาพี้เด้อ
ผมก็ว่าคักคือกัน
เนี่ย ก็ว่ามัน ไอ้ก็ว่ามันคักอยู่ มันหักเสียใจหม่องที่ว่าเห็นแต่เลือด เห็นแต่ฮอยแล้วมันบ่ได้โตนี่แหละ ก็เสียใจอยู่
ได้มาก แต่พวกนี้หวังไว้เลยดิ กับนี่ต้องคือเด้อ
เอาก็บ่เป็นหยัง ได้แน่พลาดแน่ก็
คาดไว้สี่โต
แต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 3 โล
แม่นครับ
3 โลก็ประมาณ 10 กว่าโต
เอ้า หมูละสิ
เรื่อง
หมูมาทันได้ย่าง
อันนี้มันถังเอามาให้พูด
อันนั้นรอบแรก เหลือรอบสอง
ฮะ
พูดถังที่เอามาเจ้าหมักไปน่ะ เบิดแล้ว
อันนั้นรอบนั้นเบิดแล้ว
กินหนูก็ได้ บ่ได้ยากเลย
เอาจะกินได้เบิดแล้วล่ะ
กินหนูก็ได้ กินหนูก็ได้
หมูกะทินั่น
มันย่างนั่นน่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งซื้อว่า เดี๋ยวเพิ่นว่ามันน้อย มันใหญ่
นี่ยังเนี่ย ว่าจังสี่ไหม นี่ยังเนี่ย
อันนั้นหลานเหลน
ตัวนี้นะมันสิแซ่บอ่ะ ตัวน้อยๆนี่นะมันจะกรอบแซ่บ
ไว้ดีอะ
ไม่ยอม ไม่ต้องห่วงครับ เอาแต่เหรียญจนฮอดปูน
โอ้ มันติดมาแล้วเนาะครับ จะอีวางเด้ ติดมาแล้วเนาะ
นี่นะครับ น้ำพักน้ำแรงเนาะ เฮ้ย เขาเรียกว่ายังกับฝีมือบอก เฮ้ย เขาจะมาใส่คำไหนดี
ผลประกอบการ
ผลประกอบการบอก
ผลประกอบการ
พึงพอใจ
แป้งเบิ่งคลิปเจ้า พ่อ หมูก็ตัวใหญ่กว่าแท้วะ
ป้า เจ้าบ่บอกความจริงว่าพ่อไปลักพวกลูกพี่มาลูก ว่าแม่น ว่าแม่น หนูไอ้บัก หนูตาบักอีหลีครับ โอ้ สุดยอด ผมเห็นผมยังตื่นเนาะ ผมคิดว่ามีโตใหญ่มาแล้วเนาะ อ้าว หนูยังมาโตใหญ่แล้วเนาะ
วิกแตกแน่นอน
อัศจรรย์อีหลีครับ เห็นเมื่อใดสะอ่อนเมื่อนั้นมันจังไหนมันก็หนูผีบ้าอย่างมันก็โตใหญ่กระโดดอะ โอ้ ถ้ามีผู้ใดคิดอยากกะทักแชทมาเอาเด้อ ในวงก็ได้ <laughs> ที่ได้ย่างไปให้ บ่รู้ว่าผู้ใดอยากกินหรือบ่อยากกินนะ งานยากหรือง่ายส่ำใดก็บ่รู้จักครับ ตอนแรกว่ายี คันเวลาเหมาะสมนี่ว่ายีลง ว่ายีย่างหลายๆ โตอยู่ ว่ายีลงไปในกลุ่มครับ ผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวยีย่างเอาไปให้น้องๆ ครับ หลายๆ คนหมอลำแดนเซอร์บ่รู้ว่าไผยากไผง่ายส่ำใดนะ ครับ แต่หนูเนี่ยเฮาหาได้อยู่แล้วครับ มื้อละห้าตัว หกตัวเนี่ยครับ อันนั้นคือขั้นต่ำ อันนี้ย่างไว้ซื่อครับ กินเบิดบ่เบิดเนี่ย คือเอาไว้เป็นกับข้าวมื้ออื่น หรือผู้ใดมาอยากกินนำก็คือมากินนำกัน หนูชุดกว่าไว้มื้อจัดไว้กัน น่าจะเกือบ 10 ตัวอยู่ครับ
ลองร่วมพัฒนา
โอ้ สร้างเขียนเลยนะโมจริงจังเลยครับ หนูชุดเนี่ย
มันมันอย่างนี้ล่ะ มันเป็นอย่างนี้
สาวน้อย
ครับ บางคนเพิ่นบ่กินหนู เพิ่นบ่กินหมู บ่กินหยังเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้สนใจแต่เด้ครับ พี่น้อง แต่ละเฮาอยู่นำกันเนี่ย มันมีหลายอย่างหลายแบบไปเลยนะครับ ครับ อันนี้น้ำจิ้มส้มเชฟโจจัดไว้แล้ว ปลาบองนี่ กินมาม่านี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ โจ้ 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 ไอ้บ้านนี่บ่เปิดได้เลยหรือว่าไง อันนี้ก็ไหนสุกแล้วมั้งเนี่ย ไอ้มัก ไอ้มัก มาแล้ว โจ้มาแล้ว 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 ฮะ แล้วงานแล้วติดไฟอะ
แล้วแล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ สุกมาแล้วมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ไอ้เมนูหนึ่งไดโนเสาร์
โอ้โห ไก่บ้าตัวใหญ่เดียววะ
โอ้ หอมแท้ว่ะ หอม หอม หอม
อันนั้นมัน
ผมรอเครื่องในมันอยู่ข้างในนะ รอไม่สุก
ไอ้มันน่าจะสุกหมดแล้วมั้ง
ใช่ไหม
สุก สุกน้ำยูยังไง
โอ้โห หมดเลย มดลูกมดเลิกออกมาเบิด
พอตับพวกอะไรคืออยู่ข้างในหมดเลย
อ่ะ เอาอีกใช่ป่ะ เอาอีกใช่ป่ะ อีกรอบนึงว่ะ โอ้ย
พอละ พอละ พอละ
ยังน้ำ
แต่พี่ว่าพอแล้วมั้ง
น้ำเดียว
น้ำเดียว แม่นบ่น้ำเดียว
มันสุกขึ้นอ่ะ
แล้วแต่นะ แล้วแต่นะ สองก็ได้ แล้วแต่ว่ากัน เอาตกลงกัน
สองนี่
สองเลย
ถอดดูกเลยเด้
เออ ถอดดูก
เออ
เออ เดียบอกเอาถอดดูก
โอ้โห นี่เดี๋ยวตึ้มเลย
นั่น
เออ เอา เอา เอา
น้ำใส่ไปอีก
ไม่เป็นไร ค่าแก๊ส เอฟซีเราสนับสนุนอยู่แล้ว เอา เติมน้ำ บักละ บักเท้า
ขออันนั้น น้ น้ำพุกินได้ไหมน่ะ
แม่น ไหลลงจากนี่หมดเลย
อ๋อ
นี่แหละผมจะไปใส่น้ำจิ้มอีกครับ
โอเค โอเค
พอปะ
พอแล้ว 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 พอแล้ว
น้ำนี่นะก็จบเลยน่ะ
ว้าย ร้านข้าวเจ้ามื้ออื่นเช้าแล้ว หวานเจี๊ยบครับ มีหยังเฮาต้องเฮ็ดซ่อยกันนะพี่น้อง ครับ สามัคคีคือพลัง คนที่ใหญ่ไปหนาครับ มันต้องทำใจให้เหมือนทะเล
ไลติ้งอะ
เข้ม
ไลติ้งอะนะ
เข้ม กว้าง กว้าง ไปไหน คนหลายแล้วบ่ ทางไหนอะ
บ่รู้เด้ ผมบ่ทันได้ไปเบิ่ง
เอ้า เพิ่นคือว่าคนใกล้เต็มแล้ว เอาหม่องเบิ่งคือไงแล้ววะ <laughs> พ่อเอ้ย เพิ่นอ้อมสังกะสีไปเบิด บ่มีหม่องไปพี่น้องเอ้ย
หลายหลายหลาย
โอ้โห โอ้โห หลาย เพิ่นจอบมามื้อสุดท้ายเดี๋ยววะ แม่นบ่
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
แม่น หรือว่าเฮาลึกๆในใจ หรือว่าเพิ่นมักสาวน้อย
มันมัก
เป็นไปได้บ่
อิงเหรอครับ
แม่นบ่
แม่น ยังมา
เฮาเข้าข้างเจ้าของบ่วะ บ่แม่น หรือว่าเฮาคืนสุดท้ายแล้วเพิ่นบ่มีหยังไปเบิ่งแล้วเพิ่นมาเบิ่งเฮา บ่แม่นนะ ไอ้ว่าบ่น้อยต้องทำงานแล้วแหละ
งานมันมีจักมื้อ
ฮะ
งานมีจักมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อ
เสก โลโซ ไอเสียงอีสาน
มื้อแรกเสียงอีสาน
เสก เออ
มื้อสอง
เฮ้ย มีหนัง มีหนังสี่มื้อพุ่นน่ะ
อ๋อ
หนัง
มื้อแรก
เสียงอีสาน
มื้อแรก ไอ้มื้อแรกหนังแม่นบ่ มื้อแรกหนังอ่ะ ก็จะชิวๆ มานั่งเบิ่งหนังซื้อเหล้ายาบ่ค่อยกิน มื้อที่สองก็จะมาเต็มที่เด้ พอมื้อที่สามมาปุ๊บ แห้งมาเลย บ่ไหว ก็เลยเก็บไป
มื้อที่สี่
มื้อที่สี่ก็เลยรอ
มีแฮงก็เลยมา
แม่น
โอ้ เอ้ย สรุปแล้วเฮาดีหรือบ่ดีวะ ดวงดี มาเป็นมื้อนี้นะ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
หอมฉุยเลยพี่เอ้ย
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ